สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม ก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็หยุดงานนะครับ ก็เลยเอารถไถมาอ่าไถนานะครับกับไถทั้งเทิงเรียบร้อยแล้วครับ เหลืองานนี้แล้วๆเหลืองานนั่นอีกนะครับ แล้วก็งานนี้นะครับ งานนี้ก็คือน้ำมันไม่ถึงฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เขาไล่ลงนะครับ รถไถก็สามหกคันหนึ่งครับ ของผมคันนั้นนะครับ แล้วก็คันนี้ของอ่าของอันลุงครับของทางเมียนะครับพระเจ้าเอียงลูกนี่ครับ ก็เลยเอามาไล่ช่วยกันนะครับ ตอนแรกก็ไถอยู่คันเดียวพอดีของอ่าเสร็จงานนะครับ มาเอาย่าให้ย่าให้ไปยังนะเกียดได้พอละแค่พอว่าพอตีฝั่งนี้จะไม่ถึงน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะไม่ถึงน้ำน้ำขึ้นบ่ฮอดนะครับ มันต้องไล่จากมุมนั้นเลยนะ ไล่จากมุมจากมุมนี้เอามามุมนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ นี่ครับ คันนี้ก็จะแรงแรงดีครับสี่สิบครับสี่สิบ แอล สี่สิบตัวนี้จะเป็น แอล สามหกครับ ตัวนี้จะออกออกมาก่อนครับ มันก็เก่าแน่แล้วล่ะพี่น้องรถไถผมกันนะก็อย่าให้อย่าให้ลูกนั่นไอ้โอ้แล้วเฮ้ยเขียดหลายหลายพี่น้องเขียดไส้นะนี่ครับสามหกปะทะ แอล สี่สิบหนึ่งแปดนะครับฝั่งนู้นจะดันดันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ทางนี้จะเป็นมืออาชีพนะครับให้เจ้าเฮ็ดรับจ้างประจำมันรถคันน้อยครับกันเอาคันของผมดันคันเดียวก็คือสิมันงานใหญ่เนาะแต่ว่าก็คอยเฮ็ดคอยหยังก็ได้อยู่ครับ ค่อยเฮ็ดค่อยหยังเขาค่อยๆเคลียร์เล่นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเมื่อเช้าผมก็มาไถงานข้างบนนะครับ กับงานนี้สองงานนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ตรงนี้นะครับกับ ถมโศกครับพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นโศก ถมโศกนี่ ครับ ข้างบนอีกนะครับอุดป้องรวยป้องหยังไว้นะครับ เวลาว่างครับท่านผู้ชมถ้าบ่เฮ็ดก็มันก็สิได้จ้างเขาเจ้ายามนั้นคือเขา สิได้จ้างเพิ่น สิได้จ้างเพิ่นแบบใดวะทีก็ ตอนนี้ผมไปแล่นรถนะครับ ตอนนี้ผมไปแล่นรถมันก็บ่มีคนเฮ็ดเนาะ ก็ต้องได้จ้างครับ รถไถก็บ่ได้เอามา ต้องถ่ายจังหวะแบบนี้ครับ
เอาขี้ดิน
แฮงดีแท้ๆว่ะ เอลสี่สิบแรงดีจริงๆครับ เพิ่งสามหกแล้วได้มาเทียละบุ้งกี้ ล่ะเบิ่งรถไถเด้อลูก ถึงงั้นฟังนั่นนะเจ้าดันมันก็ดันบ่ค่อยเก่งปานใดวะดันบ่เป็น เกียดเกียดบ่ค่อยเป็น คือผมสิขันเฮ็ดสองห้องเลยวะ ขันหลายเงาเลยไหม ตอนแรกผมว่าสิขันกลางนะ แต่เหลียวเบิ่งแล้วมัน ห้าแม่เฒ่าว่าว่านะบ่ขันดอก พอก็ดังดีเดี๋ยววะ <laughs> นะครับก็อยู่บ้านนะครับ พักผ่อนครับ อากาศดีก็ออกมาเฮ็ดอย่างนี้แหละพี่น้อง ฮ้อนเขาก็เข้าไปนอน เนี่ยตอนแรกผมว่าจะดันแต่ช่วงนี้ขึ้นมาแล้วก็ฝั่งนู้นจะ ขันเป็นสองงานเลย นะครับ มาขึ้นมาแล้วลูกรถไถต่ำนี้ เสียงท่อลั่นมาครับสี่สิบ นี่ครับหมู่บ้านกันเลย หมู่บ้านก็เข้าไปนี่นะครับนิดนี่เห็นป่ะ ที่มีถังถังน้ำ นี่ครับถังน้ำ บ่ไกลครับบอกมาก็ประมาณ มันเล่นแล้วก็ประมาณกิโลหนึ่งแหละออกมาเนี่ย เดี๋ยวเห็นอยู่ครับหมู่บ้านกันเลย น่ากันแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของร้อยเอ็ดนะครับ ที่หน้านี่อยู่อยู่ฝั่งร้อยเอ็ดนะครับถ้าข้ามสะพานทางกันไปนะครับข้ามเถียงนามันจะมีห้วยอยู่หันนะครับ ข้ามไปหันก็เป็นฝั่งสารคามครับ แต่ว่าเป็นของวาปีนะครับเขตเขตนี้จะเป็นของวาปีปทุมอำเภอวาปีนะครับ ถ้าไปอีกอ่าเขตของวาปีจะมาถึงแถวๆนี้แหละ ถ้าไปนั่นก็จะเป็นของแกดำอีกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จ ค่ายทหารเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงอ่า อ่า ลานฟ้าสุนทรที่ที่ผมมาลงของนะครับ จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ทางนี้จะเป็นของร้อยเอ็ด นะครับจะเป็นร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ทางนี้จะเป็นวาปีปทุม แล้วก็เขตมันจะหย่อนมาพี่ นะครับ ที่ที่หน้านี่อย่าอยู่ฝั่งสารคามนะครับแต่ว่าบ้านนี่อยู่ฝั่งเอ้ยที่นาอยู่ฝั่งร้อยเอ็ด ที่นาอยู่ฝั่งร้อยเอ็ดนะครับส่วนที่ ที่บ้านจะอยู่ฝั่งสารคามนะครับ เวลาไปตลาดนะครับก็จะไปร้อยเอ็ดนะครับ ไปตลาดมันจะใกล้กว่ากัน นะครับ ถ้าเข้าสารคามน่ะไกล บ่บ่คือแถวบ้านผมบ้านผมมันจะอยู่ใกล้อำเภอเนาะ เอ้ยอยู่อยู่ใกล้จังหวัดนะครับ ทำเฉพาะตอนเช้ากับช่วงเย็นครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไป คันผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็ เฮ็ดคราวเดียวเด้เนี่ยเบิ่งแหน่ใกล้แล้วๆแค่เอาไล่ไล่ดินจาก เอ่อหนึ่งสองสามมุมนะครับเอาลงมาในมุมนี้มุมเดียว นะครับเอาเฉพาะบางๆเอาบางๆนะครับ ให้น้ำมันถึงกันแต่ผมว่ามันบ่อยากเฮ็ดยากก็คือขั้นขั้นกลางเนาะ ขั้นกลางแล้วก็ไล่ทางนี้ขึ้นมานี่แล้วก็แล้วทางนั้นก็ดันใส่คูนแถว เนาะพี่น้องว่าบ่ หรือไม่ก็ขั้นยาวเลย นะครับเวลาน้ำมานะครับเวลาน้ำมาขาดลงมาเบิดเลยที่พี่น้องเนี่ย ขาดหมดเลยครับขาดฮอดคู่ห่วยนะครับ เวลาน้ำมา เวลาหน้าน้ำ คู่ขาดคู่อย่างมัน คือบ่มีผู้ใดมาเบิ่งนะพี่น้องนะครับอ่าไอ้เจ้านั่นน้องเมียผมมันก็ไปอยู่น้ำเมียนะครับอยู่แถวเมืองพ้นแหละ นะครับ อ่าแล้วก็ ผมก็ไปเฮ็ดงานนะครับเฒ่าย้ายก็ เฒ่าย้ายก็ อยู่บ้านนะครับแม่ก็ขายของนะครับบ่มีเวลานะส่วนมากก็มีตั้งแต่ให้เขาเจ้ามาเบิ่งให้ นะครับ ก็ มาอัปเดตสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังทำงานอยู่บ้านครับ เกียรติในเกียรตินะไทยให้ไทยนาอยู่นี่แหละพี่น้องหากินตามนี่แหละครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มาจัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ